ช่วงนี้ถ้าเจอใครยืนยิ้มคนเดียว นั่งยิ้มคนเดียว มีความสุขแบบไม่เม้ม ให้คาดเดาไปก่อนได้เลยนะครับว่า คนคนนั้นอาจจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่ เพราะช่วงนี้แมนยูไนเต็ดเผชิญแต่ข่าวดีแบบไม่มีลิมิตกันเลย ตั้งแต่ผลงานในสนามที่เข้ายืนเป็นหนึ่งในทีมคู่ชิงชนะเลิศลีกคัพเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมทั้งทิศทางการทำงานของเอริกเทนฮากที่พาให้แฟนบอลมีความคาดหวังที่จับต้องได้ไหนจะยังมีเรื่องของการที่สโมสรกำลังจะเปลี่ยนเจ้าของทีม จากกรณีครอบครัวเกรเซอร์กำลังจะขายสโมสรที่คาดว่าน่าจะเสร็จในไม่ช้าไม่นานนี้แล้วล่าสุดสดๆร้อนๆก็ยังมีกรณีที่เมสันกรีนวูดซึ่งในทางทฤษฎีแล้วยังถือว่าเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แต่ต้องหายไปจากทีมในรูปแบบโดนแขวนจากผลพวงของเรื่องราวที่เขามีคดีความกับแฟนสาวซึ่งดำเนินการมาถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลโดนแจ้งข้อกล่าวหาร้ายแรงแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เคลียร์หมดสิ้นและมีแถลงการจากตำรวจเรียบร้อยแล้วว่าคดีนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วโดยที่ทุกข้อกล่าวหาที่เมสันกรีนวูดเคยถูกตั้งเป็นอันถอนหมดสิ้นพูดง่ายๆคือตอนนี้เมสันกรีนวูดกลับมาอยู่ในสถานะเป็นผู้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วครับและนั่นหมายความว่าประตูของการกลับมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพสำหรับเมสันกรีนวูดถูกแง้มไพลเห็นขึ้นมาพร้อมกันไปด้วยในตัวสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่ทราบนั่นคือตลอดระยะเวลาที่เกิดเรื่องกับเมสันกรีนวูดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ทำการยกเลิกสัญญากับตัวนักเตะแต่อย่างใดรวมทั้งสัญญาก็ยังผูกมัดกันยาวถึงมิถุนายนปี 2025 โดยที่สโมสรเองก็ยังจ่ายค่าจ้างให้กับเมสันกรีนวูดอยู่ตลอดเพียงแค่ว่าตอนเรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆนั้นสโมสรมีการออกแถลงการในเรื่องนี้ว่าจะให้เมสันกรีนวูดอยู่ในสถานะโดนแขวนจนกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วจึงค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงกันต่อไปต้องยอมรับว่าแม้เรื่องที่เกิดขึ้นจะดูไม่ดีงามและแฟนผีเองก็เหมือนจะแบ่งเป็น2กลุ่มทั้งกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เมสันกรีนวูดจะกลับมากับอีกฝั่งที่มองว่าข่าวการสิ้นสุดคดีของกรีนวูดแทบจะเรียกว่าทีมได้นักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีกคนเลยด้วยซ้ำที่แน่ๆคือแฟนบอลปีศาจแดงโดยมากมักจะเคยมีชุดความคิดหนึ่งแวบพายเข้ามาในหัวนะครับว่าถ้าเมสันกรีนวูดอยู่ในการดูแลฝึกสอนของเอริกเทนฮากมันจะยิ่งทำให้กรีนวูดเก่งกาจอลังการได้ขนาดไหนกันนะนั่นเพราะต่อให้จะชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เมสันกรีนวูดทำลงไปมันก็ไม่อาจบดบังข้อเท็จจริงในส่วนของความสามารถพรสวรรค์ในด้านฟุตบอลที่เมสันกรีนวูดเคยแสดงให้เห็นก่อนน่าจะเกิดเรื่องฉาวโฉ่นักเตะเกมลุกที่เล่นได้ทั้งริมเส้น2ฝั่งและกองหน้าตัวเป้าจบสกอร์เฉียบคมแถมเล่นได้ดีพอกันทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาคุณสมบัติเบื้องต้นเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องที่หากันได้ง่ายๆจากดาวรุ่งคนไหนนะครับแล้วยิ่งเป็นดาวรุ่งเยาวชนที่มีดีกรีอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุแค่6 ขวบแล้วไต่เต้าก้าวขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วเกินหลักร้อยเกมมันยิ่งเป็นส่วนผสมที่ทำให้เมสันกรีนวูดได้รับการเอาใจช่วยจากแฟนบอลมากเป็นพิเศษไปพร้อมกันด้วยเลดอาร์มี่ยังคงจดจำได้ดีกับดาวรุ่งที่โชเซ่มูรินโญ่ดึงตัวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2018 ยังคงจดจำกันได้อย่างแม่นยำถึงภาพที่โอเลกุน่าโซชามอบความไว้วางใจให้เด็กคนนี้ลงเล่นครั้งแรกในทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 โดยวันนั้นเป็นการถูกเปลี่ยนลงมาท้ายเกมนัดเจอกับเปแอสเชในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็ส่งให้เมสันกรีนวูดกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดลำดับที่ 2 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ได้ลงเล่นเกมระดับทวีปบนวัย 17 ปีกับ 156 วัน ในความทรงจำของแฟนบอลปีศาจแดงยังคงไม่ลืมนักเตะหนุ่มที่มีท่วงท่าลีลาการเล่นและไม้คล้าย signature ของโรบินฟานเพอร์ซี่การยิงไกลการเข้าชาร์จการโยกหลอกตัวประกบหลายสิ่งหลายอย่างในการเล่นของเมสันกรีนวูดมันคือของดีนะครับนี่คือผู้เล่นที่ครั้งหนึ่งโอเลกุน่าโซชาเคยพูดไว้เองเลยว่าตอนช่วงอายุเท่ากันโซชายังมีคุณสมบัติและพรสวรรค์การเล่นไม่ถึงครึ่งกับที่เมสันกรีนวูดมีในตัวเคลตันแบ็กมอร์อดีตโค้ชระดับทีมเยาวชนของสโมสรระบุว่าเมสันกรีนวูดคือคนแรกๆที่เขาเคยเห็นในชีวิตที่ยิงจุดโทษด้วยเท้าข้างหนึ่งและก็ยิงฟรีคิกด้วยเท้าอีกข้างหนึ่งแต่คุณภาพที่ออกมามันดีพอกันทั้งสองเท้าจนไม่สามารถแยกได้ออกว่าเด็กคนนี้ถนัดเท้าไหนมากกว่ากันแน่ประเด็นเรื่องการเล่นได้เยี่ยมทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาโซชายังเคยบอกว่ามันไม่ใช่แค่เท้าขวา 50 และเท้าซ้าย 50 แต่มันคือในระดับที่ทั้งสองเท้าคือ rate 60-60 โซชายังเทียบให้เห็นภาพแบบชัดขึ้นด้วยว่าเมสันกรีนวูดสามารถปั่นไซลูกบอลได้โค้งอย่างน่ากลัวพอกันโดยเท้าทั้งสองข้างที่เขามีส่วนลุคชอที่เคยทำงานกับเมสันกรีนวูดมาก่อนแล้วเป็นอีกคนที่เคยหล่นคำชื่นชมต่อเด็กหนุ่มคนนี้ว่าเขาเป็นผู้ที่สร้างสรรค์และสร้างอย่างมั่นใจเท้าสองข้างของเขาคืออาวุธที่อันตรายมากพอกันจนคุณเองก็ไม่มีทางรู้ได้จริงๆว่าเมสันเก่งเท้าไหนมากกว่ากันโดยเฉพาะในช่วงการเตรียมตัวพุ่งเข้าหาคุณจะคาดเดาได้ยากมากๆว่าเขาจะใช้เท้าข้างใดและมันคือสิ่งที่อันตรายมากสำหรับใครก็ตามที่ต้องตามประกบเขาหรือจะย้อนกลับไปตอนที่โชเซ่มูรินโญ่ที่แม้จะไม่ใช่คนแรกที่เปิดโอกาสลงเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับกรีนวูดแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะเขาตกงานจากตำแหน่งก่อนโดยที่จริงๆแล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะผลักดันเมสันกรีนวูดซึ่งนิกกี้บัตที่ตอนนั้นเป็นหัวหน้าผู้ดูแลอะคาเดมี่ของสโมสรได้เล่าว่าเมสันมี character ที่ชัดเจนผมเป็นหัวหน้าอะคาเดมี่ของเขาและผมมักประหลาดใจเสมอเวลาเห็นเขาเล่นและจะคิดตลอดเวลาว่าเด็กคนนี้จะไปได้อีกไกลขนาดไหนโชเซ่มูรินโญ่มักจะพูดคุยกับผมในทุกเช้าเวลาอาหารเขามักถามว่ามีเด็กคนไหนน่าสนใจบ้างและครั้งหนึ่งเขาก็เคยทึ่งในตัวเมสันกรีนวูดจนต้องถามผมว่ากรีนวูดเด็กคนนี้เป็นใครกันโชเซ่ถามผมตั้งแต่ตอนเมสันอายุ 15 และหลังจากนั้นเขาก็เป็นคนบอกผมว่าให้เอาเด็กคนนี้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วตอนนั้นผมยังจำได้เลยเพราะผมตอบโชเซ่ไปว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเมสันยังเรียนหนังสือที่โรงเรียนอยู่เลยหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้ไม่ใช่การอวยจนเกินเรื่องเกินราวเพราะแฟนบอลปีศาจแดงตระหนักดีว่าเมสันกรีนวูดมีพรสวรรค์ที่ปี่ล้นอย่างที่หลายต่อหลายคนพูดมาเช่นนั้นจริงเจสันคันดี้ที่เป็นอดีตกองกลางของเชลซีและหันมาทำงานด้านพิธีกรรายการฟุตบอลก็ยังเคยกล่าวถึงว่าบางทีเมสันกรีนวูดอาจเป็นผู้เล่นพรสวรรค์สูงที่สุดเท่าที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยค้นพบจากอะคาเดมี่ของสโมสรมาเลยโดยเวลานั้นเจสันคันดี้ถึงขั้นยกย่องว่าเด็กคนนี้ดีขึ้นในทุกเกมที่ลงเล่นและที่ผมเห็นคือเขาดีกว่าแรดฟอร์ดและเขาจะก้าวไปดียิ่งกว่าเดวิดเบคแฮมรวมถึงเจ้ามหัศจรรย์ซะยิ่งกว่าไรอันกิกซะด้วยซ้ำและตอนนี้เรากำลังจะได้เห็นก้าวแรกๆของผู้เล่นอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดนับจากหมดรุ่นของจอร์จเบสเป็นต้นมาในช่วงวัยที่ก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเมสันกรีนวูดร้อนแรงยิ่งกว่าฟิลโฟเดนเด็กมหัศจรรย์เพื่อนรุ่นเดียวกันของค่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะด้วยซ้ำนะครับแกรี่เนวิลที่เป็นตำนานของสโมสรก็มีการพูดถึงเมสันกรีนวูดไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมจะปล่อยเด็กคนนี้หลุดมือไป เอาจริงๆเมสันพาให้ผมย้อนนึกไปถึงโรบินฟานเพอร์ซี่โดยเฉพาะจังหวะเล่นแบบหักจากขวาเข้าซ้ายแล้วทำประตูมันเปลี่ยนไปด้วยเทคนิคและความเยือกเย็นซึ่งเกิดจากพรสวรรค์ของเขาอย่างแท้จริงขณะที่ต้นฉบับอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่เองก็มีพูดถึงเมสันกรีนวูดไว้เช่นกันผมคิดว่าเขาจะก้าวไปเก่งแบบมหากาฬเลยเพราะในแทบทุกเกมที่เขาลงสนามเขาดูเหมือนกับตัวผมอย่างมากทั้งสไตล์การเล่นทั้งเทคนิคที่นำมาใช้เท้าซ้ายของเขาและแนวทางการจบสกอร์ผมมั่นใจว่าเขาจะมีอนาคตในเส้นทางสายฟุตบอลที่สดใสแน่นอนด้านมาคัสแรดฟอร์ดที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในอะคาเดมี่ที่ก้าวขึ้นมาก่อนเมสันกรีนวูดไม่ปิดบังว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งของกรีนวูดเพราะตามดูกันมาตั้งแต่กรีนวูดยังเล่นในอะคาเดมี่ครั้งแรกที่ผมเห็นเขาเล่นผมคิดแค่ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่สักทีแล้วก็ยังมีพอสโคที่บอกไว้ว่าเด็กคนนี้เยือกเย็นและนิ่งมากๆมาคัสแรดฟอร์ดเป็นตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมแต่ผมเชื่อว่ามาคัสยังดูจะขาดบางสิ่งที่จะทำให้เขายิ่งใหญ่ในด้านนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเห็นจากเมสันกรีนวูดส่วนฟิลเนวิลน้องชายแกรี่พูดสั้นๆแต่ครบถ้วนนั่นคือเมสันเป็นตัวจบสกอร์ที่เป็นธรรมชาติและโหดเหี้ยมกว่ามาคัสแรดฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาลย้ำนะครับว่าทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่การอวยเกินจริงเพราะมันเป็นคำสรรเสริญที่เกิดขึ้นตอนเมสันกรีนวูดกำลังทำผลงานในชุดปีศาจแดงได้อย่างบรรลือโลกตั้งแต่ฤดูกาล 2019-20 ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมทั้งที่อายุยังไม่เข้าหลักเลข 2 เลยด้วยซ้ำเกมสุดท้ายของเมสันกรีนวูดในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นเมื่อ 22 มกราคมปี 2022 นะครับส่วนประตูล่าสุดที่เขาทำไว้เกิดขึ้นในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 19 มกราคมปี 2022 ก็เรียกว่าผ่านมาได้ราวปีนิดๆแล้วที่เมสันกรีนวูดเจอมรสุมปัญหาชีวิตส่วนตัวจนทำให้ต้องหายไปจากทีมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากระทั่งล่าสุดนี่แหละครับที่ทุกอย่างคลี่คลายเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถ้าตัดเรื่องในด้านคดีออกไปแล้วโฟกัสที่เรื่องในสนามจะพบว่าแฟนบอลคิดถึงเมสันกรีนวูดในด้านฟุตบอลอย่างมากจริงๆและก็อยากเห็นมากจริงๆว่าถ้าเด็กคนนี้ได้อยู่ภายใต้การดูแลของเอริกเทนฮากจะยิ่งรีดเค้นศักยภาพให้เขาลุดหน้าไปได้ไกลอีกขนาดไหนกันส่วนแถลงการจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีออกมาตอบสนองกับเรื่องนี้มีเนื้อหาระบุว่าทางสโมสรนั้นได้รับรายงานที่เกี่ยวกับการตัดสินในคดีความที่เกิดขึ้นแล้วและทราบแล้วว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดถูกถอนไปหมดสิ้นแต่ทางสโมสรยังยืนยันว่าจะมีการดำเนินการในแนวทางของทีมต่อไปและจะไม่แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมจนกว่ากระบวนการนั้นจะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยมาดูกันในขั้นตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อ keyword สำคัญคือการระบุว่าสโมสรยังไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเบื้องต้นซึ่งก็สอดรับกับข่าวจากทางไซมอนสโตนที่ระบุว่ากรีนวูดจะยังไม่ได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมจนกว่าจะมีการสรุปเรื่องราวนี้อีกทีจากทางสโมสรซึ่งก็เท่ากับตอนนี้เมสันกรีนวูดยังอยู่ในขั้นตอนการพักงานเพื่อรอกระบวนการจากทางสโมสรอีกทีพูดง่ายๆคือหลุดจากคดีความแล้วก็จริงแต่ทางสโมสรก็ยังต้องการรอสืบสาวเรื่องราวครั้งนี้ให้มีความกระจ่างมากที่สุดเพื่อจะได้นำไปประกอบการดำเนินการของสโมสรในขั้นตอนต่อๆไปแต่อย่างน้อยๆสำหรับเมสันกรีนวูดช่วงเวลา1ปีกว่าที่ผ่านมามันคือบทเรียนชีวิตที่แสนจะแพงมหาศาลแถมมันยังสะท้อนเป็นบทเรียนให้แฟนบอลอย่างเราได้เห็นด้วยว่าเวลาทุกวินาทีในชีวิตมันมีค่ามหาศาลที่เสียไปแล้วไม่มีทางเรียกกลับคืนมาได้ฉะนั้นจึงต้องมีสมาธิกับสิ่งที่ทำตรงหน้าและทำมันอย่างเต็มที่ให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองครับ